สวัสดีครับผม Bay Riffer วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นึกสนุกอยากเล่นยูริเฉยๆ แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งแต่อยู่ม สองอะตอนผมม สองน่าจะอายุประมาณสิบสี่หมอยยังไม่ขึ้นเลย มันก็รวมยี่สิบกว่าปีได้แล้วมั้ง คิดถึงวันวานวัยหัวเกรียน ขอเกรียนซะหน่อยเถอะวะ ศัตรูแบบยากสุดนะแม่งจะสร้างเร็วมาก เพราะฉะนั้นต้องเร็วละ ผมไม่ได้เล่นโคตรนานอะพอจำได้
New construction options.
คอมมันสร้างเร็วมาก
Building.
เราต้องเร็วกว่ามัน
Orders? How about some action?
เล่นกับคนแม่งยังไม่สร้างเร็วขนาดนี้เลย ต้องรีบ
Construction complete.
แข่งกับเวลาด่วนๆ
New construction options.
เราเจอกับโซเวียต
Building.
แม่งชอบส่งแมงมุมมาเด้ารถเฮี้ยมาก
Construction complete.
โดนจีไปสนีจ๋า
Building. New construction options.
Guardian จีไอ
Training.
เอามากันคีรอฟ
Building.
<laughs> เราสู้กับ โซเวียต
Unit ready.
Ready to roll.
Construction complete.
Securing position.
ลาดตระเวนระหว่างรอ
Bound forward.
ทุกวินาทีมีค่ามาก
Unit ready.
กริซลี่ตะเวน
Securing position.
โอเค กำแพงล้อมไว้เดี๋ยว engineer แม่งมาล่อ
Building. Construction complete.
เล่นแบบยากสุด engineer เหี้ยมาก
New construction options.
War
Vehicle ready.
Building.
Factory
Securing position.
ลาดตระเวนเอ้ยเจอโรงงาน
Training.
engineer มา กำแพงล้อม
Building. Unit ready.
เดี๋ยวแม่งส่ง engineer ขึ้นรถมายึดฐานใหญ่
Construction complete.
ชิบหายทันที
Building.
กูโดนมาทุกรูปแบบแล้ว
Training.
Vehicle ready.
Construction complete.
High speed, low drag.
จำไปจนตาย
Construction complete.
ตระเวนให้ทั่ว ล้อมกำแพง
Unit ready.
โอเค ปลอดภัยจาก engineer ลงรถถัง
New construction options.
มานี่เลยรถแร่สี่คันอ่ะกูไปสร้างโรงแร่ซ้ำทำไม
Building.
เอาออก
On hold.
แล้วก็ Air Force Command
Cancel. Building.
เปิด map Air Force Command แล้วรีบลง Battle Lab ให้เร็ว ด่วนๆครับด่วนๆ ระหว่างนี้จัดกำลัง Guardian จี ไอ ไปแนวหน้า
Construction complete.
เดินช้าชิบหาย
Unit ready.
Engineer
Moving.
ไปยึดบ่อน้ำมัน สองที่เลย
Got the plans right here. Yes, sir. Outstanding.
Grizzly ลาดตระเวนเปิด map
Insufficient funds.
เงินหมดแล้วจ้า
New construction options.
ไอเวนเอ้ย
Building.
ไฟฟ้า Guardian จี ไอ กลาง เฮ้ย เสียง แมงมุมมาละ นั่นไงกูว่าละ จี ไอ จีไอ
Unit lost.
รับ จี ไอ สู้ได้ แม่งเยอะชิบหาย ดีนะแม่งไม่รอ
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
engineer กู เฮ้ย มันจะไปเด้ารถแร่กูแล้ว โคตรเกลียดแมงมุมเหี้ยนี่ เลย
Unit ready.
ไป
Ore miner under attack.
ไปตั้งป้อมตรงรถแร่แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย จริงๆ warp กลับมันก็ออกมาแล้วแต่ช่างมันไม่เป็นไร
Ore miner under attack.
รถแร่อึด ไฟฟ้า
Unit ready.
แล้วก็ลง
Training.
Rocketeer กัน คีรอฟ
Ore miner under attack.
กูกลัวคีรอฟมาก
On our way, sir.
Unit ready.
ถ้าได้ยินคำว่าคีรอฟ reporting เมื่อไหร่คือชิบหายทันทีครับ อันตรายมาก
Unit ready.
Good day, Commander.
Ore miner under attack.
warp กลับ
I'll be there right away.
เออ โอเค จี ไอ ยิงแหกไปละ
Unit ready.
ตั้งตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่งมาเด้ารถกูอีก
New rally point established.
All fired up, sir.
เกลียด แมงมุมมาก
Pushing away.
แม่งวิ่งโคตรเร็วเลย
Unit ready. Reinforcements ready.
Rocketeer เตรียมอย่าตังแม่งหมด
Unit ready. Select target.
เฮ้ย Paratrooper ลงตรงนี้
Destination, Commander?
แล้วบึ้มทิ้งเลย
Driver up.
Unit ready.
เราจะได้มีคนเดียวใน map ยิงทิ้งไป
Unit ready.
ยิงทิ้งสองที่เลย
Orders away, sir!
ลงมาตั้งป้อมแล้วยิงให้เละ
Unit ready.
เราจะยึดตรงนี้ไว้ ได้เปรียบได้เปรียบ กังนำตายซะ แตก ไม่มี ใครทั้งนั้น
Unit ready.
ยกเว้นกูคนเดียว
Building.
Battle Lab จริงๆจะยึดไว้สองอันเลยก็ได้นะ แต่ไม่เอา อันเดียวก็พอ
Unit ready.
ขี้เกียจ control เฮ้ย Tesla Trooper
Yes, sir.
คนช็อต
Destination, Commander.
แน่เอาละ เอาละ มึงมา
Unit lost.
Flak Tank จี ไอ รับไหวแค่นี้สบาย
Unit promoted. Unit promoted.
เหลือเหลือโอ้สามบัง
Construction complete.
ตรงนี้แหละเราจะยึดไว้ Battle Lab ลง
New construction options.
Check out the view.
โอเค Rocketeer stand by รอรับตีน
Building.
เอา Purify นั่นไง
Building.
Kirov reporting
Reinforcements ready.
พ่อมึงมา Tesla Trooper ควยเลยครับ ตายไปซะ
Select target.
Paratrooper กำลัง เสริม
Unit ready.
Prism Tank ฝูงหนึ่ง
Building.
Spy Satellite ดาวเทียม เปิด map ให้หมด
Got a clear view, sir.
แล้วก็รีบสร้าง super weapon โอ้ Kirov Kirov มันสองลำแล้วนะ
Construction complete.
แต่ได้อยู่เรามี Guardian มี Rocketeer ออ Purify
Construction complete.
เพื่อเงินเยอะ
Building. Low power.
ไฟฟ้า ดาวเทียม รอลงไฟฟ้า
Unit ready.
เริ่มมีตังค์แล้วเว้ย ลืมตาอ้าปากได้แล้วที
Construction complete.
โอ้ย Kirov ลำที่สาม มึงจะเล่นฝูงหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย
Cannot deploy here.
ผมไม่ได้เล่นนานมากอะยังจำ unit ได้อยู่
Building. Unit ready.
เอ่อ
Training.
Guardian จี ไอ มาเพิ่ม เดี๋ยวสกัดไม่อยู่แม่งเล่นเยอะ
Unit ready. Construction complete.
Prism Tank ได้ได้แค่สี่คันเองวะมาก่อนมาก่อน
Readjusting stabilizers.
เอามาไว้แนวกลาง
Ready. Unit lost.
เอ้าชิบหายระเบิดอะไรกูเบิกทหารได้เรื่อยๆ
Commander, on our way, sir.
สงครามย่อมมีความเสียหาย
Reinforcements ready.
Fire zone confirmed.
Unit ready.
ระเบิดสะพานทิ้งไว้ ไฟฟ้า ลง
Unit ready.
กำลังเสริม
Select target.
เฮ้ย Kirov มาแล้วเฮียมาสองลำเองเหรอสองหรือสามมันอาจจะวิ่ง ซ้อนกันมา
Unit ready.
มันอาจจะซ้อนกัน
Ready.
ให้ จี ไอ ถ่วงไว้ Rocketeer ไปยิงมัน
Warning, Iron Curtain detected.
Iron Curtain มาแล้วอะไร Iron Curtain ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นิวเคลียร์สิน่ากลัว
Unit ready. Training.
Rocketeer
On hold.
Harrier สี่ลำ
Building. Building.
Air Force Command เราต้องเอาสักไปสักแปดลำอะทีเดียวฐานแหก Harrier สี่ลำเอาไม่อยู่
Unit ready.
ล่วงโอเค
Insufficient funds. Unit ready.
ไปเลย Kirov เดี๋ยวพวกนั้นจัดการเอง
Construction complete.
รอ Iron Curtain มันซะ ดัน Prism ขึ้นแนวหน้า
Squared away, sir!
จี ไอ ตั้งป้อมตรงนี้
Unit ready.
Prism ทีมแรก เฮ้ยเข้าเข้าลึกเกินไป เดี๋ยวโดนป้อมยิง
Unit ready. Unit lost.
เทสลา
Unit promoted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน ระเบิดสะพานทิ้งเอ็ดเคฉลาดไอ้สัตว์
Unit lost.
ไม่เป็นไร เราก็หลอยจากตรงนี้แหละ Prism ยิงไกลมาก
Unit lost.
ได้เปรียบได้เปรียบ
Training.
Air Force Command เอาเชียติดจี
Reinforcements ready.
ไอ อีกเออไม่เป็นไร วาง เนี้ย
Unit ready.
Harrier มีสี่ลำ เอาสักแปดเว้ย
Unit ready. Select target.
โอ้ยิงบนสะพานสบายเลย ได้เปรียบมุมสูง ข้าอยู่ที่สูงกว่า Kirov ตายหมดแล้วมั้ง นี่สร้างเร็ว กูสร้างเร็วกว่ามึง ระเบิด Iron Curtain ทิ้ง ซะ
Unit ready.
โอ้ไม่มีป้อมสอยเลยไอ้โง่ <laughs> นี่คอมยากสุดจริงเหรอวะ
Unit lost.
Engineer ไป
Unit promoted.
เรียบร้อย Iron Curtain เคลียร์ ล่อลงแร่ต่อเลย
Unit lost. Unit promoted.
ป้อมช็อตเหรอ มาแลกกับกูเปล่า
Unit lost. Unit promoted.
กูเบิก จี ไอ ได้เรื่อยๆ
Unit lost.
Rocketeer เฮ้ย โดนสอย โดนสอย Rocketeer ถอยก่อน
Unit ready.
เชียร์ล่วงหมด
Unit lost.
เหลืออยู่ห้าตัว ไปเกณฑ์มาเพิ่มเลย Rocketeer ทดแทนที่ล่วงไป
Training. Unit promoted.
Super Weapon
Building.
ทุ่มทุนไปทางนั้นให้หมด
On hold. Unit ready.
เฮ้ยชิบหาย
Warning, nuclear silo detected.
Nuclear silo เฮ้ย กูจะอ้อมทำไม จี ไอ ก็มี
Unit ready.
ยิงเข้าไป ให้ จี ไอยิง
Reinforcements ready.
โอเค กำลังเสริม Harrier ระเบิดมันซะ
Unit ready.
ให้ Harrier ทิ้งระเบิด โอ้ Prism Sniper เจ๋งว่ะ เฮ้ย มันยึดบ่อน้ำมัน
Unit ready.
Rocketeer ยิงทิ้ง
Unit promoted.
ตัดงบมันซะ
Unit ready.
เอา Engineer มา ซ่อมสะพาน
Warning, Iron Curtain detected.
สะพานขาด เอามา standby ไว้ตรงนี้
Insufficient funds.
เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ ต้องไปซ่อมฝั่งนู้น งั้นต้องย้ายละ ให้ Engineer เดินอ้อมไปเลย
Unit ready.
แล้วก็ให้ จี ไอ โดดร่มลงมา รอ support Engineer
Select target. Unit ready.
Prism เจ็ดคัน
Building.
เต็มไว้เต็มไว้ เดี๋ยวเราจะบุกละ รอให้เละ ทัพโซเวียตมันชักจะเหิมเกริม
Our base is under attack.
ไม่เป็นไรแค่เครื่องบินหล่นใส่
Unit promoted.
ไม่ต้องหลอน มันโดนสอยอุ้ยเฮียโรงไฟฟ้าจะพัง
Unit ready.
ช่างแม่ง ขี้เกียจซ่อม อ้อมไปเลย จี ไอ ตั้งป้อมรอ ไปตรงนี้ ดักยิงรถแร่ เอ้ย ยิงโรงไฟฟ้าแม่งก่อนดีกว่า
Unit ready.
ตัดไฟมันซะ
Unit promoted.
ตัดไฟแต่ต้นลม
Unit lost.
จี ไอ ยิงสู้กับอโพคาลิป สิวๆอ่ะ
Unit lost. Unit ready.
ยิงตัดกำลังมัน
Unit promoted.
Weather Control กูมาแล้ว
Unit lost. Low power.
มึงโดนแน่
Building.
เดี๋ยวมึงจะโดนไม่ใช่น้อย เชี่ย จี ไอ กูตายเรียบ ไม่เป็นไร กูมี backup
Unit ready.
ยิงรถแร่มัน
Reinforcements ready.
Prism Sniper
Construction complete.
ลอยไปเรื่อยๆ โรงไฟฟ้าโรงใหม่
Unit lost.
โรงไฟฟ้าเจ๊งกูไม่ซ่อมกูสร้างใหม่เลย รวยจัด
Unit ready.
มีอยู่คันเดียวเลยตรงไหน ลอยไป
Warning, nuclear silo detected.
Nuclear silo สร้างเงี้ย ไม่เข็ดไม่เข็ด
Building. Select target.
กำลังเสริม Prism ยิงแรงแต่เปราะมาก ถ้า บวกกันเดียวๆรถแร่โซเวียตยิงชนะว่ะ
Unit ready. Construction complete.
อันตรายอยู่ โอเค โรงไฟฟ้า มานี่เลย Prism กรุ๊ปที่สองไฟเติม
Unit ready.
เสาแก๊ป
Building.
เอามาบังเรดาร์ กัน super weapon
Training.
ทันย่า
Building.
Prism อีก
Unit lost.
Prism นี่กำลังหลักผมเลย Rocketeer มา ไม่น่าจะมีคีรอฟมาแล้วมั้ง
Construction complete.
เราตัดงบมันไปเยอะอยู่
Unit lost. Insufficient funds.
แต่แม่งสร้างไว้บานเลย Prism Tank
Unit ready.
ยิงป้อมมันซะ เริ่มกระทุ้งมันเลย แล้วกัน
Unit ready.
ตัดตอด ทันยากูเกิดแล้ว เตรียมไว้ก่อน เผื่อได้ใช้
Unit lost.
ตั้งป้อม เฮ้ย Tesla coil
Unit ready.
ป้อมช็อต
Unit lost.
ยิงทิ้ง ลง ไฟฟ้ายิงทิ้ง
Warning, Iron Curtain activated.
เฮ้ย มันเปิด Iron Curtain
Unit lost.
ช่างมันแล้วไง iron แล้วไง ยิงทิ้งให้ หมด
Unit ready.
bye bye
Unit promoted.
ลงแร่ bye bye
Reinforcements ready.
กวาด
Unit promoted.
กวาดให้หมด ยิงจนบังขึ้นน่ะ ได้แต่ส่ง Rhino มา
Select target.
อย่างอนาถ
Unit lost.
ไม่เป็นไร กูมีอีกทีมหนึ่งสำรองไว้ บังเรดาร์ ต่อเลย ยิงแม่งให้หมด
Unit promoted.
กูมีสำรองไว้หลายก๊อก
Unit ready.
Battle Lab ลาก่อย
Unit promoted.
ป้อมช็อตก็เช่นกัน
Unit promoted.
สามบั้ง Prism Tank สามบั้งเย็ดเค
Unit lost.
มึงเดือดร้อนแล้วล่ะโซเวียต เอ๋ย
Unit ready.
บึ้มไม่ให้หมด
Unit lost.
มันก็ไปล่อ unit เราเหมือนกัน แต่กูจะล่อบ้านมึงก่อน โรงไฟฟ้าไม่ต้องสร้าง ไร้สาระ
Unit lost.
ฐานใหญ่ bye bye
Unit promoted.
<laughs> ล่อหมดอะ อืม
Unit promoted.
Iron Curtain
Unit promoted.
ยิงชิ่งด้วยเนี่ย Prism สามบั้ง
Unit lost.
พวกมึงเดือดร้อนแล้วล่ะบอกเลย ยิงทิ้งให้หมด
Our base is under attack.
เฮ้ยมันไปล่อฐานเราอะ
Low power.
<laughs> อุ้ยมันยิงโรงไฟฟ้าเรา
Unit lost.
ไม่เป็นไรกู ล่อฐานมึง ก่อน
Our base is under attack.
เดี๋ยวกลับไปดูแป๊บนึง
Reinforcements ready.
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แป๊บ
Unit lost.
ตายซะ
Our base is under attack.
โรงไฟฟ้าโอ้โหแม่งยิงฐานเราเพลินเลยกูก็ยิงฐานมึงเหมือนกัน อืม
Unit lost.
โอ้ยเย็ดเก้อุ้ยแม่งได้สามบ้างเอ้ยไม่ได้ละกูนิ่ง นอนใจกันไป ละ
Our base is under attack.
จี ไอ จี ไอ มารับหน้าเร็วอุ้ย
Unit lost.
เฮียฐานใหญ่กู
Our base is under attack.
ไปเลย
Ore miner under attack.
<laughs> ประมาทไม่ได้เลยแม่ง
Unit lost.
Carrier
Player defeated.
โอเค จบ
You are victorious.
โอ้ยเฮียเกือบแพ้เหมือนกันนะ ประมาทไม่ได้เลย คอมแบบยากสุด เฮ้ยสนุกดีว่ะ <laughs> ขออีกทีได้ไหม อีกยกนึง ซ้อมเอาไว้เอาไว้ตบเพื่อน ซ้อมกับคอมยากๆให้เก่งเข้าไว้แล้วเดี๋ยวไปท้าตบเพื่อน ท้าชาวปลาทองมาสู้กันดีกว่าเอาว่าปลาทองปลาทองเอาว่าถ้าเป็นสมัยก่อนคงต้องพูดว่ายูริไม่แซด เอาว่าเอาว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมก่อนผมไม่ได้เล่นนานมากลืม map ไหนดีวะ เอา map ใหญ่ๆเอาแค่ตัวตัวก่อนตัวตัวเอาให้รอดก่อน คอมแม่งสร้างเร็วกว่าคน arena สามสามนี่แหละมา ทีมเดิมจัดไปซ้อมมือ ผมชอบเล่นเมกานะครับมันมี จี ไอ ให้ฟรี จริงๆเกาหลีก็เจ๋งมี Black Eagle
New construction options.
แต่ชอบอย่างนี้มากกว่าวะ เล่นเมกาเข้ามือสุดละ
Building.
มารอบนี้เราจะไม่ประมาท
Destination, Commander?
Play safe สัส
Construction complete.
ๆลงไฟฟ้า
New construction options.
barrack
Building.
ลาดตระเวน โอ้เจอบานเลยเว้ย
Construction complete.
บ่อน้ำมันสี่แห่งละ
New construction options.
engineer สี่นาย
Training.
กระจายให้ทั่ว
Unit ready.
Engineer
Engineering.
ไป ปั๊มตังค์ให้กูเดี๋ยวนี้
Got the plans right here. Ready to roll. Good to go.
อีกที่หนึ่งเพิ่ม
High speed, low drag.
Grizzly เปิด map
On our way, sir.
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
เปิด map ไปพังๆโอเค ลงแร่
Unit ready.
เอ้ย
Engineering.
Engineer ลง
Got the plans right here. Engineering.
อีกตัวหนึ่ง
Yes, sir.
Unit ready.
ไป
Studying blueprints. Engineering.
Engineering
Moving.
เข้านี่ตัวหนึ่ง
Studying blueprints.
Oil
แยก
Engineering.
refinery captured,
ครบ
Got the plans right here.
acquiring additional resources.
เงินขึ้นรัวๆเงี้ย
Building.
ยึดได้หลายแห่ง
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
Guardian จี ไอ step เดิม นี่คือ step ผม
Training.
เวลาเล่นกับคอมยาก
Building.
แม่งเหงาไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
Construction complete.
โคตรอยากเจอเพื่อนเลย
Building. New construction options.
ต้องจัด LAN party กันหน่อยแล้วเงี้ ย
Unit ready.
อยากหวดกับเพื่อนมากเลย
Construction complete.
ย้อนวันวานคนแก่
Unit ready.
เลดเลิศแม่งต้องภาคนี้จริงนะ
Building.
ภาคนี้ภาคเดียวเท่านั้น
Construction complete.
ภาคอื่นบอกได้เต็มปากเลยว่ากาก ภาคนี้แหละสุดยอด คนแม่งเล่นกันทั้งโลก
Construction complete.
ต้องเกมเมอร์ยุคเก่าๆ เด็กรุ่นใหม่ไม่น่าจะนิยมแนวนี้เท่าไหร่
New construction options.
รถ แร่
New rally point established.
จัดมาห้าคัน
Building.
Air Force Command เฮ้ย อีกที่หนึ่ง Engineer
Training.
ปั๊มรัวๆ แทบไม่ต้องเก็บแร่ แบบนี้แม่งให้แร่เยอะโคตร
Unit ready. Construction complete.
กระจายกำลัง
Engineering.
Unit ready.
Engineer ไป
Yes, sir. Studying blueprints.
คราวนี้เราจะล้อมมัน เล่นแบบ play safe ผมจะไม่ให้มันระเบิดฐานใหญ่ผมได้อีกแล้ว
New construction options. Building.
ไม่มีทาง
On hold. Building.
Harrier มา เอาไว้สกัด super weapon
Unit ready.
แล้วก็เดี๋ยวต้องเริ่มคิด
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
วางแนวป้องกันกันหน่อยเว้ย มันมาบุกแน่
Construction complete.
Unit reporting.
เฮ้ย มาจริง ว่ะ
Unit ready.
Bound forward.
แม่งมาจริงด้วย
Destination, Commander?
มันชอบส่งมาหลอย
High speed, low drag.
ยิงมัน โอ้ย
Unit ready.
ส่งมา จริง
Unit lost.
Outstanding.
โดนสะเก็ดระเบิด
Cannot deploy here.
โรงไฟฟ้า
Unit ready.
โรงไฟฟ้ามาอีก
Building.
ใช้เยอะๆ แล้วก็เอา Nighthawk มาลำหนึ่ง เอาไว้ส่งทันย่ากับ spy
Unit ready.
เตรียมไว้ก่อน อาจจะไม่ได้ใช้แต่เตรียมไว้ก่อน
Construction complete. Unit ready.
โรงไฟฟ้า สร้างเยอะๆเพราะผมจะใช้
Building.
Prism Tower
Unit ready.
เอาไว้กันบ่อน้ำมัน
Construction complete. Unit ready.
ป้องกันไม่ให้มันออฟไลน์ โอเค
Unit ready.
รอ Battle Lab Battle Lab ผมเอาไว้หลังสุดเลยตอนนี้
Unit ready.
วางแนวป้องกันให้เรียบร้อยก่อน
Destination, Commander?
เฮ้ยกล่อง
Unit ready.
Grizzly มาเก็บ
Reinforcements ready.
กำลังเสริม
Select target.
จี ไอ โดดล่มมา
Construction complete.
ป้องกันตรงนี้ไว้ จุดสำคัญ
Unit reporting.
แม่งแทบจะอยู่กลาง map
Securing position. Good to go.
Unit ready.
Grizzly ไป
Feel
Rocketeer
sky.
New rally point established.
เต็มรับคีล็อก โอ้งบเหลือๆ เลยเว้ยด่านนี้
Unit ready.
Battle Lab
New construction options.
Satellite
Building.
ทัน ย่า
Unit ready. Building.
Prism Tank ฝูงหนึ่ง
What's your request?
บินมาเปิด map เครื่องบินโซเวียต
Tour underway.
เรามี Guardian จี ไอ กับ Rocketeer พร้อม ป้อมสอยผมไม่ใช้เลย
Construction complete.
ไร้สาระ เพราะถ้าโรงไฟฟ้าพังขึ้นมาป้อมแม่งเป็นขยะดีๆนี่เอง
Unit ready. Building.
ทันย่ามา standby
What's up?
เฮ้ยขึ้นฮอ มายืนข้างๆฮอ เดี๋ยวรอ spy
Unit ready.
เอามาเตรียมไว้เป็นแผนสอง
Construction complete.
เผื่อการบุกของผมล้มเหลวก็เอาธัญญาสวมเลย จริงๆควรจะเอาธัญญาเปิดนะ
Tech building lost.
เอ้ย อะไรวะ เอ้ย มันยึด มันมายึดบ่อน้ำมัน
Unit ready.
Engineer แม่งเปรี้ยวมาก
Training.
แม่งส่ง engineer เดินมายึดโง่ๆเลย
Unit ready.
บังเรดาร์ซะ
Building.
make sure
Reinforcements ready.
Super Weapon โดดล่ม
Building. Unit ready.
ตั้งไว้ สุมกำลัง
Construction complete.
I've got the knowledge.
Engineer ยึด คืน
I won't be late. Studying blueprints.
เป็นช่างทาสีที่ทาสีเร็วที่สุดในโลก <laughs> แตะปุ๊บเปลี่ยนสีเลย
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
Air Force Command
Unit ready.
สุมกำลังครับ เดี๋ยวเราจะถล่ม
Pushing away.
เราจะบุกมาละ
Pushing away.
ขอแบบไม้ เดียวอยู่
Force shield ready.
On the move.
Unit ready.
Got it.
ไปสุมกำลังไว้ข้างบน เอ้ย มีอีกสองบอ
Training.
สร้างมารอไว้ Air Force Command
Unit ready. Building.
Harrier อีกสี่
Unit ready.
เอามาอีก
Building.
spy เราได้ละ เดี๋ยวไปคู่กับธัญญา
Training.
อันนี้สร้างเอาไว้
On hold.
สู้ภาคอากาศยาน
Unit ready. Construction complete.
ไปภาคพื้นดินมอบให้เป็น หน้าที่ของปริซึม
I've got the knowledge.
Unit ready.
Yes, sir.
Construction complete.
Engineer มา
Squared away, sir. Double time.
ตั้งป้อม
Unit ready.
Weather Control
Unit lost.
วางไว้
Unit ready.
Air Force Command
Reinforcements ready.
ตรงนี้ก็ได้
Unit ready.
Harrier มา กำลังเสริม
Select target.
สมไว้เยอะ
I've got the knowledge.
Unit ready.
ๆปั๊มตังเอาเชียร์กล่องหายลืมเก็บไม่
Studying blueprint. Engineering.
เป็นไร
Analyzing schematic.
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
Prism Tower สร้างใกล้ๆฐานแม่งเลย
Unit ready.
กูบีบมึงเข้ามาละ
Unit ready.
สมกำลัง จี ไอ ไว้ เดี๋ยว จี ไอ เปิด
Building.
ลงฟอก แร่
Unit ready.
รถถังรอผลิตเสร็จ
Insufficient funds.
เอาเชี่ยงบหมดนะ ปั๊มได้ปั๊มได้
On hold. Cancel.
เอาหอปริซึมมาก่อน
Unit ready.
วางข้างๆบ้านแม่งเลย <laughs> แหลมออกมาเมื่อไหร่มึงโดน
Unit ready.
เคลื่อนพล ได้เลย
Unit ready.
กองทัพปริซึม มา standby ฝั่งขวา
Unit ready.
เดี๋ยวจะโอบสองฝั่ง มึงเน่า แน่นอนครับ
Unit ready. Training.
<laughs> สร้างเร็วนักใช่ไหม เฮ้ย flak tank เว้ย ไม่เป็นไร เรามีห
Unit ready.
อปริซึมรับ
Our base is under attack.
โง่ระเบิด ไม่เป็นไรช่างแม่ง
Repairing.
ซ่อมซะ
Unit ready.
Rocketeer มา
Reinforcements ready.
Engineer
Need a repair?
มา
Unit lost.
Engineer มายึด
Studying blueprint. Panels charged.
Our base is under attack.
ยิง รถแร่โดนล่อแล้ว
Unit ready.
เปิดแม่งเลยไหม
Select target.
กำลังเสริม
Pushing away.
ลมพลลมพล
Riding high.
เราจะบุกแล้ว <laughs> เอาแบบ ชัวร์ๆเอาเชี่ยไฟฟ้าดับ
Unit ready. Building. Low power.
กดมา
Oil refinery captured, acquiring additional resources.
spy มา spy กับธัญญาขึ้นฮอ ไปรอไว้
Construction complete.
ถ้าผมบุก fail ก็ เอา spy เข้าไปตัดไฟ
Unit ready.
I hear ya.
แล้วก็เอาธัญญาไปวางระเบิด
Gotcha.
โอเค เดินทางเร็วขึ้น
Tour underway.
จอดรอไว้
Unit ready.
แมปนี้บอกเลยว่างบหนาสัสๆแต่ถ้าเล่นหลายคนผมว่าน่าจะตีกันแย่งที่ฟาร์ม
Building.
แน่ๆว่ะ น่าหนุกนะแบบนี้ น่าจัดแข่งมากเลย
Unit ready.
ปริซึมสามสิบคัน
Construction complete.
เอาให้ค้างไอสัตว์ <laughs> สมัยก่อนคอมไม่แรงครับ ปริซึมสิบห้าคัน เกมกระตุกแล้ว เดี๋ยวนี้คอมมันแรง
Reinforcements ready.
เทคโนโลยีสมัยใหม่มันรองรับ
Unit ready.
สร้างเท่าไหร่ก็ได้
Warning, Iron Curtain detected.
เก็บกอง ได้ Mirage Tank ฟรีคัน Iron Curtain แล้วไง ส่ง Harrier ไป bomb มัน
Unit ready.
จี ไอ จี ไอ เข้าเลย กูไม่รอ Harrier แล้ว สมทบสองฝั่ง ตั้งป้อมยิง
Lightning storm ready.
จะเอาหมามากัด เดี๋ยวเดี๋ยว Lightning Storm เปิดด้วย
Unit ready.
Lightning Storm
Unit lost.
และเอา Prism Tank บีบเข้าไป
Select target.
กดดันมัน
Warning, lightning storm created.
ล่อเลย พามันซะ
Unit lost. Unit promoted.
กระจุย
Unit ready.
ยิงให้แหก
Unit promoted.
Prism Tank โอ้โหสาดรัวๆ
Unit lost.
จี ไอ เข้า ใช้แค่นี้ก่อน
Unit lost.
Rocketeer ยังไม่ต้อง
Unit ready.
เงย จี ไอ ตายหมดเลย
Unit lost.
แม่งติดรถแร่ ยิงลงไฟฟ้า บึ้มให้หมด บึ้มให้หมด จี ไอ กู ตายหมดเลย
Unit ready.
เวนเอ้ย
Warning, nuclear silo detected.
Nuclear Silo ฐานใหญ่
Unit lost.
โรงไฟฟ้า
Unit lost.
<laughs> Battle Lab
Unit promoted.
ไปให้หมด
Unit promoted.
รถแร่
Unit ready.
อึดนักใช่ไหม ยิงแหกหมดละ <laughs> ไปซึมแม่งโหดสัตว์
Unit lost.
ยิงทิ้ง ขี่ ล้อจอดเป็นง่อยเลยไม่ได้ใช้ประโยชน์
Unit ready. Unit promoted.
โรงแร่ ป้อมปืน บ่อน้ำมัน
Unit promoted.
หมดเกลี้ยง
Unit promoted.
สะใจใช่ไหม
Unit ready.
เดี๋ยวรอบต่อไปผมเล่นแบบ
Unit promoted.
บอทยากลุม ผมสองตัวดีกว่า
Unit lost.
เราเล่นคนเดียวแล้วให้บอทสองตัวลุมเรา กำหนดได้
Unit ready.
ตายเรียบ ป้อมปืน ยอมแพ้ได้แล้วมั้ง ปึ้มเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย
Player defeated. You are victorious.
ซ้อมมือซ้อมมือ เอาไว้เจอเพื่อนครับ เดี๋ยวนัดเพื่อนเล่นกันดีกว่า อยากตบเพื่อนมากเลย ไปเลิก สนุกดีขอบคุณครับ